เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ผมมีสามเหตุผลที่ทำให้คุณต้องเลือกรถคันนี้ครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับ รถบ้านมือเดียวได้รถของความจริงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียด ข้อที่สองนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ ได้รถอเนกประสงค์นะครับ ขับสะดวกนะครับผม ค่อนข้างสบายมีห้าประตูนะครับ แล้วก็เบาะหลังพับได้ ใช้งานสะดวกเลยนะครับผม ด้านหลังเนี่ยพับจาก ด้านหลังลงมามาถึงแถวที่สองนะครับราบถึงกันนะครับผมอเนกประสงค์แน่นอนนะครับผม ข้อที่สามนะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้งานมาน้อย เลขไมล์หนึ่งแสนโล ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผม มี book service ให้ตรวจสอบ เดี๋ยวผมพาชมนะครับอ่ะสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับ วันนี้เรามีคันนี้มานำเสนอครับ เราจะได้เป็นรถ Honda Jazz ครับผม คันนี้เป็นรุ่นตัว V นะครับผม เป็นตัวรองท๊อปรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้สวยๆเลยนะครับผม ค่าตัวของเขาไม่แพงครับผม คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นกับหกพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ ไป ตัวรถเราได้สีขาวนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ล้อแม็กมาจากโรงงานนะครับผม เป็นลายตัวนี้นะครับ มาจากศูนย์มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม สายยางตัวนี้ หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม ขับนิ่มๆเลยนะครับผม ยางได้ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกยางยังหนาๆอยู่นะครับผม ยางชุดนี้อีกสามปีค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ โคมไฟหน้าสวยๆเลยนะครับผม เลขทะเบียนเก้าหน้าด้วยนะผม เก้าหนึ่งห้าสี่ ครับ สวยๆเลยนะครับ Honda Jazz ครับผม เป็นรถที่ยังทันสมัยอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าปีมันจะ ปี สิบสองนะครับ แต่ว่ายังดูสวยอยู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดครับ เวลาถอยใกล้ๆชนจะมีเสียงร้องเตือนนะครับ อ่า มีสปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับ อ่า กุญแจนะครับ มีสองชุดนะครับผม ดอกหลักจะเป็นดอกรีโมท ดอก ดอกสำรองจะเป็นดอกธรรมดาแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ มาดูด้านในกัน ชึบ ลองสตาร์ทดูเลย ชึบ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  อ่ะ พวงมาลัย multifunction นะครับ รุ่นนี้ได้ถุงลมคู่หน้านะครับผม ด้านคนขับ ด้านคนนั่ง มีเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้จะเป็นเกียร์แบบก้านตรงแบบนี้เลยนะผมเลขไมล์นะครับ เจ้าของเดิมที่เขาใช้มาเห็นไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบหก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลในรถปี สองพันสิบสอง ถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับ คันนี้จะมี book service ด้วยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบน้อย อ่า ที่ไม่ตรวจสอบได้นะครับผม คันนี้เป็น เป็นไมล์น้อยที่ตรวจสอบได้นะครับ ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ออกมานะครับผม อันนี้วันรับรถนะผม สิบเจ็ด เดือนแปด ปี สิบสอง นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ประวัติรายการเข้าศูนย์คันนี้นะครับ นี่ ครั้งแรกที่เข้ามา เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สอง ปี สิบสาม เห็นไหม เข้ามาครั้งแรกนะผมรอบนี้เลย แล้วก็ต่อไป หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับผม สองหมื่นแปดพัน โลมองเห็นไหม สี่หมื่นสี่พัน โล ห้าหมื่นหนึ่งพัน โล ห้าหมื่นหก หกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นแปด นะครับ เจ็ดหมื่นหก นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าหมื่น นะครับผม เก้าหมื่นแปด หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล่าสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน วันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า ปี ยี่สิบห้า ก็คือปีนี้นะครับ อันนี้คือตรวจสอบเรื่องของความจริงได้เลยนะครับ ว่าเป็นไมล์แท้นะครับ รถที่เป็นไมล์แท้ต้องมีการตรวจสอบได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ อ่า มีช่องวางแก้วสองช่องนะครับ มีช่องวางแก้วสองช่องด้านหน้านะครับ ตำแหน่งเบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม ตัวนี้เก๊ะจะเปิดได้ด้านบนและจากด้านล่างนะครับผม คู่มืออยู่ในเก๊ะครบนะครับ อ่า มาครบๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดเราดึงตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ปรับกระจกหูช้างเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผม วิทยุของเขาตรงนี้แกะออกมาได้นะครับผม ถ้ามันเกะกะนะครับ ถ้าเราอยากได้พื้นที่ในการวางมือถือเยอะๆนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเราจะไว้ใส่เหรียญเศษอะไรเงี้ย ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้สามารถถอดออกได้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผม เอาเสียงเข้าไปเล่นในตัวรถได้นะครับผม ตัวนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือของเรานะครับ อ่ะ โอเค ภายในก็แบบนี้ครับ ภายในจะได้เบาะหนังสีดำนะครับ ทำความสะอาดง่ายครับ อ่ะ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ บานคนขับปรับออโต้ มีเซ็นทรัลล็อก มีตัวล็อกกระจกนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้ปรับยกก้นตรงนี้นะครับผม ปรับยกก้นให้มันสูงขึ้น เราจะได้มองเห็นนะครับ สำหรับคนที่ตัวเตี้ยนะครับ เราก็ปรับยกก้นขึ้นมานะครับ อ่ะ เราจะได้มองเห็นชัดเจนครับ อ่ะ มาดูด้านหลังครับ อ่า ภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับผม เห็นไหม เจ้าของมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับ สวยๆสดๆ อ่า มาดูด้านท้ายครับ แตะฝาท้ายดันแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ความกว้างของเขานะครับ เห็นไหม อ่า หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยไขนะครับ เห็นไหม มีแต่คราบน้ำคราบขี้ฝุ่นแค่นั้น ตะเข็บด้านหลังฝั่งขวา ตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู อ่า ยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ของเรา มีมาหรือเปล่า เช็คเลยนะครับ นี่ยางอะไหล่มีมานะครับ แล้วก็แม่แรงนะครับผม แม่แรงบล็อกล้ออยู่ครบนะผม ซีลด้านล่างนะครับ เห็นไหม ซีลสีเนื้อเนี่ย อันนี้คือรถที่ไม่โดนชนจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ให้ดูเบาะหลังเวลาพับนะครับ เวลาพับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับด้านซ้ายผลักลงไปแบบนี้เลย ด้านขวาดึงสลักขึ้นมาผลักลงไปแบบนี้เลยนะครับ เขาจะได้ความกว้างที่ผมบอกนะครับ เห็นไหม เวลาเราวางของนะครับ เห็นไหม นี่ราบถึงกันนะครับ ใช้งานสะดวกอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ รุ่นนี้เติมน้ำมันเติมได้สามตัวนะผม เก้าหนึ่งโซฮอ เก้าห้าโซฮอ อี ยี่สิบ นะครับ เก้าหนึ่งโซฮอ เก้าห้าโซฮอ อี ยี่สิบ เติมได้สามตัวเลยนะผม ถ้าเน้นจอดก็เติม เก้าห้าโซฮอครับ น้ำมันจะได้ไม่หาย มาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย รุ่นนี้จะมีเครื่องเดียวเลยนะครับผม เครื่องยนต์ของเขาจะเขียนว่า Honda i-VTEC สำหรับรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นเครื่องเบนซินสี่สูบนะครับ สวยๆเดิมๆบาร์โค้ดของตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับอ่าหัวน็อตนะครับชิ้นฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับผมเห็นไหมตะโคงตะเข็บก็คือเดิมนะครับผมชิ้นคันหน้าเห็นไหม สวยๆเลยนะผมคันหน้าไม่มีรอยแกะนะครับมองเห็นไหม ได้ความสวยได้ความเดิมได้ความสดได้ความจริงครับนี่เห็นไหม ฝาเดิมมีมอกนะครับผมฝากระโปรงสวยๆเดิมๆนะครับเห็นไหม อ่า โอเคเลยนะครับผมก็ สรุปรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผมสำหรับคันนี้นะผมเราได้รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นะผมได้ความสวยได้ความสดได้ความจริงนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลไมล์แท้ไมล์น้อยประวัติเข้าศูนย์ เป๊ะๆเลยนะผมตรวจสอบในศูนย์ได้นะครับผมของจริงของแท้นะผมทั่วไปคันนี้ได้เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสน กว่าโลขึ้นมานะครับผมแต่อันนี้คือไมล์น้อยกว่าเกณฑ์นะผม ใช้งานน้อยรถบ้านมือเดียวเจ้าของเดียวจะป้ายแดงผู้หญิงใช้เป็นรุ่นตัว V ตัวรองท็อป ได้ดิสเบรกสี่ล้อได้ถุงลมคู่หน้านะครับผมมีเบรก เอ บี เอส นะครับผมเป็นทรงห้าประตู Honda Jazz เราเรียกว่าเป็นรุ่นที่ยังดูทันสมัยอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าตัวรถจะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับผมแล้วก็ราคาของเขาไม่แพงด้วยนะครับผม สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นซื้อเงินสดจ่ายยอดนี้นะครับผม สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทซื้อเงินผ่อนปรึกษายอดดาวยอดผ่อนกันได้นะครับเรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะผมเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับอ่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันใครหาแจ๊สนะครับผมผมมองว่าคันนี้เป็นเหมือน rare item แล้วนะครับผม ตอนนี้มันเลิกผลิตแล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้เอ่อได้ความสดของรถนะครับผมเรียกว่าสิบเต็มสิบนะครับผม ใครที่ดูรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ผมก็ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับใครสนใจก็ให้ไวนิดนึงนะครับรถสวยอยู่ไม่นานขอบคุณมากครับผม ครับ